สวัสดีค่ะทุกคน บุตรฝ่ายขายจากบริษัทบ้านนายช่างโฮมกรุ๊ปจำกัด หรือ BNC Home Builder นะคะ วันนี้บุตรจะพาทุกคนมาชมบริษัทของเราค่ะ ตามบุตรมาได้เลยค่ะ นี่เป็นบรรยากาศภายในโชว์รูมบริษัทบ้านนายช่างโฮมกรุ๊ปจำกัด บริษัทของเรานะคะ มีบ้านให้เลือกหลากหลายสไตล์ ตั้งแต่ 1 ชั้นถึง 3 ชั้นค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ เป็นบ้าน 3 ชั้นสไตล์โมเดิร์น พื้นที่ใช้สอย 375 ตารางเมตร 5 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คันค่ะสำหรับหลังนี้นะคะ เป็นบ้าน 2 ชั้นสไตล์ Contemporary 6 ห้องนอน 6 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 5 คันค่ะ เป็นการตกแต่งที่มีรายละเอียดต่างๆ ในสไตล์โมเดิร์นให้เข้ากับยุคปัจจุบัน พร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ตกแต่งที่ดูทันสมัย เพราะจะต้องประยุกต์ใช้ในหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโทนสี แสงเงา วัสดุที่ใช้ เพราะจะทำให้การตกแต่งสวยงาม ลงตัวมากยิ่งขึ้น และสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นสำหรับการพักผ่อนค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้าน 1 ชั้น สไตล์โมเดิร์น ขนาด 180 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ สามารถจอดรถได้ 2 คัน และมีสระว่ายน้ำค่ะ ต่อไปนะคะ บุตรจะพาไปดูในส่วนของ Back Office ค่ะ ตามบุตรมาได้เลยค่ะ นะคะ เป็นส่วนของฝ่ายขายและสถาปนิกขายค่ะ จุดนี้นะคะเป็นจุดต้อนรับลูกค้าค่ะ ห้องนี้นะคะเป็นห้องฝ่ายออกแบบและวิศวกรฝ่ายก่อสร้างค่ะ นี่เป็นส่วนสเปควัสดุมาตรฐานของบริษัทเราที่ใช้ในการก่อสร้างค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกชมได้เลยค่ะ ในส่วนของห้องประชุมเรามี 2 ห้องนะคะ นี่เป็นห้องประชุมใหญ่ค่ะ ส่วนห้องประชุมนี้เป็นห้องประชุมเล็กนะคะ ในส่วนของชั้น 2 จะมีห้องผู้บริหารฝ่ายบัญชีและจัดซื้อค่ะ ตามบุตรมาได้เลยค่ะ พอขึ้นมาชั้น 2 นะคะ ก็จะเจอพี่ๆฝ่ายบัญชีที่น่ารักค่ะ แล้วก็ฝ่ายจัดซื้อค่ะ พี่แหม่มค่ะ ผู้จัดการฝ่ายบริหาร สุดท้ายนะคะ เราก็มาถึงห้องประธานกรรมการผู้จัดการห้องพี่เชิดค่ะ เชิญด้านในได้เลยค่ะ